ตอนนี้แป้งได้เตรียมกรงทั้งหมด 2 อัน เพื่อจะมาบรรจุสัตว์ป่ากลับไปยังบ้านของแม่ของพี่แป้งเอง เพราะว่าตอน6 โมงเช้าของวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่เกาะล้านกันเนาะ ซึ่งน้องๆทั้งสองตัวดูโอ้โห มีความสุขมากเลยกับการจะโดนจับซิมบ้าเข้ากรงไหมลูก ไม่เอา อย่ามาหลอกล่อซิมบ้าเลย นี่เป็นอะไรที่ใจหายมากเลยนะทุกคน เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยแป้งอยู่กับแมวตลอดเลย จนแบบว่าเนี่ยเราจะออกจากบ้านนะคะเราก็ไปต่างจังหวัดประมาณ3 วันใช่ไหม มันเป็นอะไรที่แบบคิดถึงแน่ๆเลยนะ นาซ่า มาลูกมา มานี่เลย <laughs> นาซ่าไปอยู่บ้านคุณแม่ก็ต้องเป็นเด็กดีนะคะลูกนะ แป้งรู้สึกว่าอยากจะเอามันไปด้วยด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยความแบบ โรงแรมอะไรเอ่ยนะคะแล้วก็
เดินทางด้วยเรือด้วย
ใช่เดินทางเรือด้วยนั่งรถนานๆด้วยคือแมวมันก็ไม่สามารถอยู่เหมือนคนได้อะเนาะคนต่อไปที่จะโดนจับเข้ากรงนั่นก็คือซิมบ้า
ซิมบ้านี่ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ
น้องอาจจะขนร่วงนะแล้วก็ตัวจะดูผอมลงหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเอ้ย ว่านาซ่าเขาจะอ้วนกว่าเพราะว่าตัวนาซ่าเองทำหมันด้วยซิมบ้าเนี่ยยังไม่ได้ทำหมันมี plan ว่าอยากจะให้น้องอ่ะมีลูกอยู่นะเพราะว่าตอนนี้น้องอ่ะเริ่มติดสัดด้วยนะคะมีการข่วนประตูอีกหลายๆอย่างเลยโห หนูที่ซิมบ้าชอบดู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  อย่ามาหลอกซิมบ้าให้ยากเลยแค่หนูไปตรงนั้นน่ะซิมไม่ยอมหรอก อันนี้ลูกโอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแล้วหนูเข้ามาตรงนี้สายไฟมันพันหนูไหมล่ะ มาค่อยๆออกมา เฮ้ย อันนี้ <laughs> มันเหนื่อยนะ ซิมบ้าแกถูกจับกุมเรียบร้อยแล้ว โอ้โห กลัวกลัวกลัว ไม่ต้องกลัวลูกเดี๋ยวแม่รีบกลับมานะครับ
เดี๋ยวจะมีคลิปตอนอยู่ที่นู่นให้ด้วยเดี๋ยวให้แม่ถ่ายมาให้ดู
ใช่ค่ะ นอนครับนอน โอเคเรียบร้อยนะคะเราจะเอาน้องทั้งสองตัวไปให้คุณแม่ดีกว่า อีก3 วันเจอกันนะ ไป ชุบ เอาละค่ะตอนนี้เราก็มาที่ท่าเรือแล้วพี่แป้งเนี่ยกำลังจะไปเที่ยวเกาะล้านกับเพื่อนๆเพื่อนๆหันมาหน่อยเร็ว เย้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการแบบว่าจุดคัดกรองอะไรอย่างงี้ด้วยเราก็ต้องใส่แมสด้วยแป้งก็จะนั่งเป็นเรือสปีดโบ๊ทไม่มีใครมากับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าเราเหมาไป 2,000 บาทแป้งอ่ะเพิ่งเคยนั่งเรือสปีดโบ๊ทครั้งแรกทุกคนคืออุ้ยเราต้องเตรียมตัวยังไงอ่ะตื่นเต้นจังเลย เขามีไอ้นี่ด้วยอ่ะแบบเป็นโฟมอ่ะ ดูดีๆนะนี่คือ step ของผู้กล้า
เดี๋ยวหล่อนลงเดี๋ยวหล่อน
<laughs> เธอกลัวปะ
ไม่กลัว
ทำไมไม่กลัว
เอ้าเราเคยไปดำน้ำแล้วไง
ไม่แต่อันเนี้ยเหมือนมันแบบว่าลำเล็กไงอันนั้นอ่ะมันลำใหญ่ใช่ไหมดูจากทรงแล้วเนี่ยคลื่นน่าจะตีดังโพะโพะโพะ เขาจะมีเรือชูชีพให้เราด้วยนะใส่เรือ
เรือชูชีพ
เฮ้ยเสื้อชูชีพ โอ้โหเขามีเรือชูชีพให้เราคนละลำ
โย พี่กิตช่วยหน่อย
ไฟดูด
ได้เหรอ
อ๋อเหรอดูดทีนึงเหรอ
ได้พี่
แปลกมากอ่ะคนที่ขึ้นเรือสปีดโบ๊ทนะคะทุกคนต้องได้รับประสบการณ์การโดนดูดก่อนหนึ่งครั้งแล้วเขาเนี่ยจะไม่โดนดูดอีกเลยเมื่อกี้เนี่ยอีคิวก็โดนดูดใช่ไหมอีคิว ทุกคนไหวเปล่า โอ้โห บอกเลยว่า นั่งสปีดโบ๊ทก็เหมือน banana boat
พี่ชาโม่อันนี้เหมาะกับพี่ชาโม่มา
อะไรครับ
นี่ชายเล็ก
เฮ้ย ผมไม่เล็กนะครับ
เขาบอกรีบลงเถอะ เฮ้ยทุกคนทำไมคนมันไปแล้วมันเอียงอ่ะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยหนูกลัว พี่กิตพี่กิตหนูจับหนู
ขั้นหนึ่งแป้งเดินได้เปล่า
ได้
โอเคมา
เย้ พี่ป๊อปมาดิ
เอาแป้งเดินไปก่อนแป้งเดินไปก่อน
ตอนนี้เราจะส่งพี่ป๊อปลงมาจากเรือนะคะ เฮ้ยมีน้องตกปลาอยู่ตรงนั้นด้วยเขาได้ปลาด้วยอ่ะ ว้าว ได้ปลาไรนี่ มาถึงบ้านพักแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมีทั้งหมด3ห้องนอนนะ4ห้องน้ำมาดูห้องแรกครับผม ห้องแรกอันนี้เนี่ยเราได้แบ่งกันแล้วนะคะว่าจะให้ผู้ชายเนี่ยนอนด้วยกันผู้หญิงนอนด้วยกันไม่งั้นเนี่ยห้องมันจะไม่พอสำหรับ5คู่ห้องนี้ก็ใครนอน
อันนี้พี่แล้วกัน
พี่ป๊อปกับใคร
นอนคนเดียว
ว้าย ได้เหรอถามเพื่อนยังเฮ้ยพี่กิตทำอะไรอะ
ที่ของเราของพี่ไง
เฮ้ยทำไมคุณเลือกที่นอนตรงนี้มันมีทำเลดีเหรอ
มีพระใกล้ๆผมกลัวผี
นี่คือห้องนอนของสาวๆนะคะเราก็จะมีคนนึงนอนข้างบน3คนนอนตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะปูฟูกอีกอันนึงข้างล่างเฮ้ยคือแป้งชอบนะตรงที่ว่าแบบเขาจัดระเบียบได้ดีมากเลยอะมีชั้นมีนู่นมีนี่เอ้าห้องน้ำมันไม่มีที่อาบน้ำหรอ
ข้างหลังครับ
อ๋อ อันนี้ก็สำหรับอาบน้ำ5คนได้นะคะพวกเราก็จะอาบน้ำด้วยกัน <laughs> มันทำอะไรเนี่ย
เข้าห้องสาวๆเอง
เอ้ยแอบมองอ่ะถ้ามอง
อยู่โน่นกันไป
โอ้โห เฮ้ย
ไป
อันนี้คืออะไรติดเกมมะเนี่ย
ติดเกมหรือทำงาน
เขาเป็นอะไรของเขา เขาเอาโน้ตบุ๊กมาเพื่อที่จะเล่นเกมที่ทะเล โอ้โห
เออเขาเผื่อทำงานด้วย
นี่คืออะไรอ่ะ คุณเป็นอะไรอ่ะ ตื้อตื้อตื้อขอให้ไฟมัน
ยาวไปยาว
ลำโพงเป็นเสียงดัง ลำพังเป็นเสียงนี่ครับโอ้โห
โอ้ ทุกคน ตอนนี้เราประสบปัญหาเรือโคลงเคลง พวกเราทุกคนพร้อมที่จะไปตกหมึกกันแล้วนะคะ แล้วเรือก็กำลังจะออกจากท่าแล้ว คนขับเรือยังรู้ว่าพวกเรานี่ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะว่าพวกเราใส่เสื้ออะไรคะผม
คิว confirm ครับ
คิว confirm เราจะเป็นนักกีฬา e-sport ตกหมึกนะคะ
ไม่เมา
จะบอกว่าพวกเราทั้งหมดอ่ะ9คนน่ะกินยาแก้เมาหมด มีพี่ไม้คนเดียวที่ไม่กิน เดี๋ยวเรามาดูสภาพเขาหลังจากที่เขาไอ้นี่
ชาโม่ด้วยชาโม่ด้วย
พี่โม่ด้วยเหรอ คุณแน่ใจแค่ไหนที่คุณไม่กิน
นี้มีเพียงแค่เราผมไม่กินยาแค่เมา
เดี๋ยว
ไม่มา
พี่เราจะได้เจอคาเคนปะ
น่าจะได้เจอนะพี่ว่า
ตัวใหญ่ๆกินเขมือบเรือ
ตัวแค่เนี้ย
แล้วแค่นั้นจะเรียกคาเคนเลยลูก
แป้งเด็กกำลังดูคลิปแป้งอยู่
จริงปะเนี่ย
เนี่ยดูดินี่ไง
เฮ้ย ไหน ใครแอบดูอะน้องแอบดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
แป้งน้ำจิ้มซีฟู้ด
สุดเด็ดเลยปะ
ว้าว
โอ้ยหอมมากอะ อุ้ยทุกคนพระอาทิตย์ตกดินเร็วมากอะนี่เราออกจากแบบท่าเรือนะคะ มาประมาณไม่ถึง10 นาทีเลยนะ และเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ได้ปลาหมึกสูงมาก เพราะว่าคุณลุงบอกว่าช่วงนี้เนี่ยปลาหมึกมันค่อนข้างน้อย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไป เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณลุงคนขับเรือเขาก็ได้สอนการแบบตกหมึกให้กับแป้งเรียบร้อยแล้ว แป้งได้เรียนรู้ศาสตร์แห่งการตกหมึกแบบขั้นสูงมาคือ
เฮ้ยแป้งนู่น
อะไร ไหนไหน
ไฟ
โอ้โห
เห็นไหม
ตื่นเต้นมาก
เขาเปิดไฟแล้ว
คือแป้งอะเคยดูในคลิปเขาบอกว่าปลาหมึกเนี่ยมันจะเหมือนแบบเล่นกับแสงอ่ะ มันก็จะมาแบบมาเล่นไฟอะไรประมาณนั้น ก่อนที่เราจะลงไปตกหมึกจริงนะคะ แป้งก็ขอภาวนาให้พวกเราตกได้ด้วยเถิด ตัวเบ็ดของเขามันจะมีตะปูล้อมรอบซึ่งมันคมมากนะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแบบปลาหมึกอ่ะพอมันมาที่ตรงเนี้ยมันก็จะโดนเกี่ยวแล้วก็แบบดึงขึ้นมานะคะ วิธีการตกง่ายมากๆก็คือ เราแค่หย่อนเบ็ดลงไป แล้วก็พอมันถึงผิวน้ำเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนพี่ไม้แบบโดนหน่วงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ไม้น่วง
พี่ไม้หน่วง เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไหนเฮ้ยโอ้โห EQ ได้ตัวโคตรใหญ่เลย
QE Sport อุ้ยของจริงเลยอ่ะเจ้าของสังกัดเฮ้ยพี่ไม้
ไหน
พี่ไม้ได้ตัวคนใหญ่เลย ใหญ่มากอุ้ยใหญ่มาก
ไหนไหนไหน
ทำไมเขาได้กันง่ายจัง
อุ้ยอย่างใหญ่อะคือพี่ไม้ได้ตัวยาวมากนะคะยาวประมาณ8 เมตรได้
เวอร์ไป พี่กิตได้ยัง <laughs>
ต้องบอกก่อนว่า เราอ่ะจริงๆก็ไม่ได้อยากจะแบบทรมานน้องคือมันเป็นแบบประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะก็อยากลองทำดูนะคะเห็นอะไรแห้งๆตัวนี้ใช่ป่ะ
อ่า
อันนี้เขาหน้าลอก
ไม่ใช่ละ
เขาเรียกว่าหน้าลอกจริงๆ
จริงเหรอ
จริง เราจะผลักตัวนี้ออกไปปุ๊บให้เหยื่อดูเหยื่อดูเหยื่อ จุ๊บ เห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็จะแบบผิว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 นิดนึงพอมันหยุดปุ๊บเราก็ปิดแล้วเราก็ทำการ
ดึงขึ้น
ดึงขึ้นดึงลงนะคะ
เฮ้ยมีแมงกะพรุนด้วยเห็นนะตัวอย่างใหญ่ มา
ทำไมคนอื่นเขาตกง่ายจังเลยอ่ะหรือว่าจริงๆแล้วตรงนี้คือชุมชนมันแออัดมากเลยนะมีหลายคนอยู่ตรงนี้นะคะปลาหมึกก็เลยกลัวแป้งว่าเราควรเปลี่ยนพิกัดเนาะเฮ้ยแต่ตรงนี้ไม่มีไฟจะตกได้หรอ
ได้ครับ
ได้หรอโอเค
ได้
เนี่ยดูพอแป้งมาอยู่พิกัดนี้พี่ชาโม่ก็มาข้างหน้าเรา คือคุณ
เหมือนเคยโบกแท็กซี่เปล่า
โบกตัดหน้า
โบกดัก
นี่นะคะก็เป็นผลประกอบการที่เราได้ในวันนี้ปลาหมึก2ตัวจากฝีมือของ EQ แล้วก็พี่ไม้
เฮ้ยแป้งมาดูนี่
ทำไมหรอ
มันมีหมึกด้วยออกมาเห็นไหม
อ๋อเออใช่ ตัวของมันใสมากถ้ายิ่งสดจะยิ่งใสเนาะ นี่คือที่มาของคำว่าสดใสนะคะ
ครับ
อย่าตีหนู แหม ไอ้เกด ตกปลาก็ไม่ได้ตกหมึกก็ไม่ได้
กินได้ไหมฮะ
กินอย่างเดียวเลย
เราต้องกินของที่มันมีให้แล้วก่อนครับ
ใช่เรากินที่มันมีเถอะ
ผมตกเองอันนี้แกงนี้
อ๋อ
ตอนดึงขึ้นมายากลำบากมาก
ตกหน่อไม้เหรอคิว
คือออกมาเป็นจานเลยฮะ
ใช่ครับหน่อไม้ ใช่ผมทำหน่อไม้ตกไว้ถุงของพี่เขาผมเลยต้องดึงขึ้นมา
อ๋อ ไม่ต้องกินปลาหมึกก็ได้กินแค่ปลาก็พอจริงๆเราไปร้านอาหารบุฟเฟ่ปลาก็โอเคนะ เหมือนว่าพี่เขาอาจจะแลกปลาหมึกที่ EQ กับพี่ไม้ตกได้แล้วนะคะ อันนี้เรากินสดๆเลยใช่ไหมคะพี่ นี่ พี่กิตโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตัวอยู่นะครับตัวอยู่นู่นตัวอยู่
นี่คือรางวัลของปลาหมึก Slayer นะคะ
อ้าว
เนี่ย
เนี่ยสีมันเปลี่ยนไหมสีเปลี่ยน
เออเออเม็ดสีมันเปลี่ยนเฮ้ยเจ๋งอะ
นี่ มาลอง จุ้งลงไป เน้นๆแบบนี้ อันนี้เราจุ้งแบบซีฟู้ดก่อนกันแบบสไตล์ไทยโอ้ เฮ้ยอร่อยแบบ ติดใจเลยอ่ะคือความแบบพีชของเขาคือมันกรอบ ไม่เหนียวแล้วก็ไม่คาว อีคิวพี่ไม้ไปตกมาอีกได้ไหมเนี่ย
ไปตกมาอีกเลย
อุ้ยไปตกมาอีก
น้องยัง
อุ้ยอร่อยมาก
ของดีอ่ะเขาได้กินปีละครั้ง
ทุกส่วน โหดู ตอนนี้คือทุกคนลุมกินกันอย่างมีความสุขนะคะสำหรับปลาหมึกตัวนี้ ถือว่าพวกเรากินคุ้มมากๆเลยนะทุกส่วนในร่างกายของปลาหมึกคือเรากินหมดเลย โอ้โห นู่นเฮ้ย
พี่ครับมันจะหนีแล้ว มันพยายามหนี
อ้ายมันหนีแล้วพี่คะอันนี้คือแบบ มันมีวันที่แบบตกไม่ได้เลยป่ะพี่ ที่แบบนักท่องเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอ้แล้วทำไงอ่ะ ทุกคนต่างตกปลาหมึกนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมากนี่ตัวนี้อร่อย ขออนุญาตจับนะ ตัวนี้จับได้ปะ
มันกัดอะระวัง
เอ้ยแข็งมาก
มันเลยเป็นกระดองเต่าหรือเปล่า
ใช่เหมือนกระดองเต่าเลย ตัวนี้แป้งไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่านะ หรือว่าพี่เขาจะปล่อย
เฮ้ยอะไร
เมื่อกี้มันพ่นน้ำ
อ๋อ
กลัว ขอบคุณค่ะ เฮ้ย อันนี้ก็คือเป็นหมึกที่พี่ๆเขาตกให้เราเขาเอามาทำเป็นหมึกย่าง ข้างในมีไข่ด้วยเธอ ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยครับ อันนี้เราจะใช้มือเลยนะคะ ไทยเดิมไทยเดิม
มีไข่ด้วย
ขอด้วย
ร้อน
ร้อน
อุ้ยมันไม่เหมือนที่เรากินอ่ะ ไม่เหมือนปลาหมึกที่เรากินเลย อยากให้ทุกคนได้มาลองแบบสักครั้งในชีวิตค่ะ อร่อยมากๆจริง ตอนนี้เราเจอปูว่ายทวนกระแสน้ำอยู่ตรงกลางทะเล นี่น้องมาแล้ว เฮ้ย น้องขาหายไปข้างหนึ่งนะนั่นน่ะ ดูดีๆ เห็นปะ
มันงอกขึ้นมาใหม่ได้นะ
อ๋อเหรอ คิว เฮ้ยปลาหมึก Slayer มาแล้ว เฮ้ย พี่ช่วย
ดึงเร็วพี่แป้งดึงเร็วดึงเร็ว
อีคิวจับดีๆอีคิวจับดี
หรือว่าเกี่ยวใต้เรือหรือเปล่า
เกี่ยวใต้เรือวะ
ๆ เฮ้ยไม่ปลาแน่นอน
ปลาเหรอพี่
ยกขึ้นสูง
ยกขึ้นสูงๆอ้าว
ค่อยสาว
หลุดแล้ว
ปะการัง คิวไปเกี่ยวปะการังเทียม
โอ้ก็ว่ามันหนักๆแปลก
เอ้ยลุงครับ อันนี้นี่โลนึงนี่ได้300 บาทเหรอครับ
แล้วแต่ตัวแล้วแต่ขนาดของหมึก ถ้าเกิดว่าถ้าตัวใหญ่นะก็ ราคาจะแบบที่บอกเป็น350 250 150ก็มีครับ
แต่ถ้าได้ครั้งนี้นี่เป็นของผมหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงเหรอ ถ้าได้เป็น100 ตัวผมก็ได้หมดเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าลูกค้าเหมาเรือมา
จริงเหรอ
เพราะเราทำเป็นเรือทัวร์ไงลุงไม่ได้เป็น
แล้วเคยมีใครเคยได้เป็นร้อยๆตัวไหม
มีเคยได้ประมาณ5 โลถึง10 โลก็มี
5 โล 10 โลโห
แต่ว่าบางวันไม่ได้เลยสักตัวก็บ่อย
เดี๋ยวพอเขาลากใช่ไหม ปลาเปอร์อะไรอ่ะคือมันจะมาตรงนี้หมดแล้วมันจะออกไปไม่ได้ค่ะทุกคนนี่พี่เขากำลังค่อยๆดึงขึ้นมายูถอยหน่อยยู
ถอยเข้ามาหน่อยไหม
ยูเดี๋ยวโดนหน้า
เดี๋ยวมันโดน
เฮ้ยมาแล้ว
ได้ปะ
เฮ้ยมี
ไหน
นั่นไงเต็มเลยสีแดงๆสีแดงๆอุ้ยมีอยู่ 5-6 ตัว
โอ้ยตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
แม่งตื่นเต้นอ่ะเห็นปลาหมึกไม่ต่ำกว่า100ตัว
ไป
ที่อยู่ในท้องทะเลแห่งนี้แต่เราจับขึ้นมาได้ประมาณ5ตัวถึงไหมน่าถึง5ตัว
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
ได้ตบได้โกโปรมา
ได้โกโปรมา
ปลาซาบะปลาซาบะ
เรื่องหมึกนะว่าเราได้หมึกเท่าไหร่เนาะ
ครับผม
นะครับได้หมึกกี่ตัวนะ
นี่เขาจะค่อยๆเลือกปลาหมึกขึ้นมานะคะ และที่เราได้มาประมาณนี้ค่ะโอ้โห
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัว
ได้น้อย
10 กว่าตัวแต่ว่าไอตัวเนี้ยไม่ใช่ของเรานะอันนี้คือเขาตกมานะคะ
ทำไมมันตัวนี้มันตัวดำจังอะ
อันนี้หมึกหอม
อ๋อ
อันนี้หมึกหอมนะอันนี้
แล้วรสชาติมันเหมือนกันไหมคะลุง
เหมือนกันครับหมึกหอมอันนี้นอกนั้นมันเป็นหมึกกล้วยหมดเลย
ทุกคนเราเจอปูน้อยอันนี้ นี่ เราได้ปูมา1ตัวกับปลาตัวน้อยมาเยอะมากค่ะมีปลาน้ำดอกไม้มีปลาทูเดี๋ยวคุณลุงเนี่ยเขาก็จะเอาปลาที่พอที่จะทานได้เอาไปย่างไปทำกับข้าวให้พวกเราเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นฝั่งแล้ว เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าวันนี้เราได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านว่าเขาเนี่ยตกหมึกกันยังไงใช้อวนยังไงแป้งรู้สึกว่าเฮ้ยในชีวิตหนึ่งอ่ะทุกคนอาจจะต้องมาลองสักครั้งหนึ่งเผื่อว่าจะติดใจก็ถือว่าได้ประสบการณ์ดีๆกลับไปได้ทานอาหารอร่อยๆแล้วถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งด้วยนะคะคลิปหน้าอยากให้พี่แป้งไปเที่ยวที่ไหนคอมเมนต์บอกใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย